โอ้โหโดด เต็มข้อ อย่าให้ฉันเห็น พาไปติดอะไรวะนะ เฮ้ย แล้วปลาไม่คิดจะวิ่งบ้างเลยเหรอ โอ้โหมันเหมือนมาม้วนเสาอยู่เลยอะ จะได้ไหมเนี่ย เรื่องมีตะข่ายอยู่ใต้น้ำ อ๋อปลากระดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น โอเคหลุดโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้ว มันเงี่ยงเดียวด้วย <laughs> ตัวสวยด้วยดิ ไม่ โอ้โหลากอะไรมาดูดิเนื้อแตกหมดเลย ตายเลย <laughs> โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่หว่า นึกว่าตัวเล็กนะเนี่ย โอ้โหตัวเบ้อเลย โอ้โหดูอยู่ใหญ่ ชาร์ก ตัวไม่ใหญ่ ปลาเกลือ มีตัวหนึ่ง ไปมันก็ มีตัวหนึ่ง โอ้โหมันเจอตัวหนึ่งพอดีเลย สวยดิ ตัวนี้อ้วนปัก เต็มคอ มีตัวอ่ะ มีตัวก็ต้องสาบ อ้วนๆดี